เปิดประวัติหลวงปู่ศิลา ทำไมถึงได้เป็นพระเกจิดัง มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่ศิลารอดจากอุบัติเหตุรถกระบะหวิดชนรถเบนซ์ ครั้งหนึ่งเคยเป็นข่าวโด่งดังมาก หลวงปู่ศิลาท่านมีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ ท่านกำลังเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน จู่ๆมีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่เพราะเหตุใดไม่ทราบรถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลามีชื่อว่า ศิลานินจันทร์ซึ่งเป็นชื่อเดิม ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลา พศ 2488 เป็นพระเกจิเรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน มีวัตรปฏิบัติดี สมถะเรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ปัจจุบันสิริอายุ 79 ปี พรรษา 58 บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2509 ณ วัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรม 6 ประโยค รับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9 เมื่อปีพ.ศ. 2515 ณ วัดพระศรีรัตนมหาศาสดาราม ได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของพระสงฆ์ตลอดมา หลวงปู่ศิลาได้ร่ำเรียนวิชาวิปัสสนาและอักษรธรรมะลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานลายสมเด็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่ศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ศิลา ได้นิมนต์ท่านไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปกแทบทุกครั้ง เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัตรปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์